โมทนาสาธุครับสำหรับ ในส่วนของบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ที่จะไปวางอยู่ที่วัดนะครับสำหรับศรัทธาญาติโยม ท่านที่มีใจใสศรัทธาอยากจะ ซื้อบ้านน็อคดาวน์เพื่อถวายให้กับวัดครับให้พระคุณเจ้าท่านได้จำวัดนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในครับว่าจะสวยสดงดงามเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ ด้านหน้าครับสำหรับก่อนขึ้น ก็มีบันได สามขั้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เปิดประตูเข้าไปดูครับเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่เสียงประตูนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมทำขึ้นครับ เข้ามาด้านในครับ มีหน้าต่าง หนึ่งบานด้านข้างตรงนี้นะครับ และด้านหน้าอีกหนึ่งบาน นะครับสำหรับหน้าต่าง และยังมีด้านข้างอีกหนึ่งบาน รวมหน้าต่าง สามบานนะครับสำหรับห้องนอน เปิดทุกบานลมโล่งโปร่งสบายแน่นอนครับ แล้วก็พื้นเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบห้า มิลครับ ส่วนหลังคาเป็นหลังคา พี ยู โฟมครับฉนวนกันความร้อนอย่างดี กัน แสงกันเสียงได้ดีนะครับสำหรับหลังคา พี ยู โฟมสำหรับโครงเหล็กกัมมันไนทั้งหลังนะครับ ห้องนอนขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณสาม เมตรนะครับสำหรับห้องนอนห้องนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนะครับ ในส่วนของห้องน้ำครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นภาพตัดหน่อยเพราะว่ามันตอนกลางคืนนะครับ ก็มีหน้าต่าง ระบายอากาศให้หนึ่งบาน มีฝักบัว นะครับหนึ่งจุด แล้วก็มีสายฉีดตูด มีชักโครกให้นะครับ เป็นชักโครกมอกอย่างดีนะครับสำหรับวัสดุหรือว่า เราใช้ของดีมาตรฐานครับ นี่ครับทุกท่าน ข้างในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกครับ ดูด้านนอกนะครับ นี่ครับ สีก็เป็นสีในส่วนของคล้ายๆเหลืองนะครับ เพราะว่าจะไปทำกรุนะครับ ก็ขนาดบ้านหลังนี้อยู่ที่สามเมตรคูณห้าเมตรแปดสิบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ที่ผมถ่ายให้ทุกท่านดูในขณะนี้ ถ้าเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเข้าด้านหลังสามารถเข้าห้องน้ำได้นะครับ เพราะว่าระเบียงตรงนี้นะครับ เข้าออกได้นะครับ นี่ครับห้องน้ำ ตรงนี้เลยครับ ส่วนห้องนอนก็เป็นตรงนี้เจ้าของบ้านก็ออกประตูนี้ได้ ถ้าเพื่อนมาเยี่ยมก็เข้าในส่วนของ อ่าประตูระเบียงด้านหลังได้นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ โอเคครับทุกท่านใครที่สนใจบ้านน็อคดาวน์ นะครับ คุณภาพดี ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด แปด สาม แปด สาม นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ